เรื่องของการอัดเสียงพูด แล้วก็การใส่สคริปต์โดยการพิมพ์ให้ แทนการอัดเสียงนะครับ โดยตัวอย่างแรกที่เราจะมานำเสนอในการทำให้ตัวละครของเราสามารถพูดได้นั้นนะครับ ก็คือด้วยการพิมพ์กันก่อนแล้วกัน นะครับ โอเค ให้เราไปเลือกนะครับตัวละครหนึ่งตัวละครใดนะครับสมมติเปิดมาแรกๆเนี่ยนะครับตอนนี้ฉากนะครับข้างบนสี่เหลี่ยมสีเทาเนี่ยจะเป็นเรื่องของฉากแล้วก็ตัวละครแล้วก็สถานที่ที่เขาอยู่ ส่วนตัวข้างล่างเนี่ยนะครับที่เราได้ กด วงกลมที่มันมีเกี่ยวกับบทสนทนาไว้เนี่ยไว้2คนเมื่อตะกี้แล้วก็กำหนด action ท่าทางให้มันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับเราจะสร้างการสนทนาให้กับอิมติยัสให้เราไปกดที่ชื่ออิมติยัสนะครับหรือชื่อตัวละครตัวแรก พอกดออกมาเสร็จปุ๊บก็จะปรากฏสี่เหลี่ยมสีเทาใหญ่ๆนะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับเราก็จะ พิมพ์ตัวอักษรเข้าไปนะครับสมมติผมจะให้เขาสนทนาเป็นภาษาไทย เพราะว่าตัวละครตัวนี้ผมกำหนดไว้เป็นภาษาไทยตั้งแต่แรกนะครับ ถ้าพิมพ์ภาษาอื่นเนี่ยมันจะไม่พูดนะครับ เพราะผมกำหนดให้มันพูดภาษาไทย สมมติผมจะให้มัน ให้สลามนะครับ เมื่อเราพิมพ์เสร็จนะครับ ก็ให้เรากด ตรงไหนก็ได้สักที่หนึ่งนะครับว่างๆ ระบบมันก็จะบันทึกการพิมพ์ของเรา แล้วก็ลองกดเล่นดูนะครับที่ในฉากนะครับที่มันเป็นปุ่มสีขาวๆสีสามเหลี่ยมนะครับ ลองกดดู
อัสสลามุอะลัยกุม
เราก็จะได้ยินเสียงตัวละครพูดขึ้นมานะครับ ส่วนตัวละครตัวที่2เนี่ยก็ทำท่า เฉยๆนะครับ ไม่ได้พูด เพราะว่า เรายังไม่ไปพิมพ์สคริปต์ให้กับมัน โอเคนะครับ ตัวละครตัวแรกเรามีเสียงสนทนาแล้ว ต่อมาเรามาดูตัวละครตัวที่2ครับ เราจะพิมพ์สคริปต์ให้กับมัน นะครับ คลิกไปที่ว่างๆที่มันเขียนเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ก็จะปรากฏ cursor นะครับ แล้วก็พิมพ์ให้กับมันไปเลยนะครับ แล้วก็กดไปที่ว่างๆสักที่หนึ่งนะครับ เพื่อให้ระบบมันบันทึก ลองกดเล่นดูครับ
วะอะลัยกุมุสสลาม
คล้ายๆมากเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับการพิมพ์ก็แค่นี้นะครับ ต่อมาถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มการสนทนานะครับ ก็ให้ไปกดที่วงกลม ที่2ทางด้านซ้ายมืออีกครั้งหนึ่งนะครับปุ๊บถ้าเราจะเพิ่มการสนทนา โอเค ทีนี้มันก็จะให้เราเลือกตัวละคร นะครับว่า เราจะเลือกตัวไหน สมมติผมเลือก ตัวที่1นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ภาษาไทยไปเลยนะครับพิมพ์เป็นสคริปต์ไป สบายดีไหม สมมติผมเขียนว่าสบายดีไหมนะครับ พิมพ์เข้าไปแล้วกดที่สีดำๆว่างๆสักที่หนึ่ง นะครับ แล้วระบบมันก็จะบันทึกสคริปต์ของเรา ลองกดเล่นดูครับ
สบายดีไหม
ต่อไปถ้าเราจะให้ตัวละครตัวที่2ตอบก็ไปกดที่ วงกลมที่2ทางด้านซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับ เพื่อเพิ่มการสนทนา มันก็จะขึ้นมา no actor นะครับ แล้วก็ให้เราไปเลือกตัวละครตัวที่2 แล้วทีนี้ก็ให้เราพิมพ์สคริปต์เข้าไปนะครับ ให้เราพิมพ์ว่าสบายดีครับ ปุ๊บ รอระบบแป๊บหนึ่งนะครับมาแล้วเอาลองเล่นดู
สบายดีครับ
โอเคนะครับสำหรับการใส่สคริปต์ โดยการพิมพ์เพื่อให้ตัวละครพูดก็แค่นี้นะครับง่ายๆแต่ต้องใช้เวลาในการพิมพ์หน่อยนะครับ ก็บทนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ